บ้านเนี่ย
นี่แม่ลูกนี่นะ
โอ้งามเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ยงามเลยเนาะนี่สิออกได้เดือนนี้เลย
บ่แม่น มีท้องเลยได้นี่เนาะ
ท้องเลยนี่ท้องสิออกเดือนนี้
สูง 130เนาะเพิ่นมีลูกมานำบ่
มีนั่นน่ะลูกมันน่ะบักเทิงน่ะงามคัก
โอ้ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กำลังสิออกลูก
กำลังสิออกลูกนี่นะ
ของ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตรงนี้ก็เปิดทุกวันเสาร์เส้นทางระหว่างโซ่พิสัยไปปากคาดครับ อยู่คุ้มเดินแดงซ้ายมือห่างจากหอนาฬิกามาประมาณ2 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ ตัวแรกแค่มันครับอาจารย์มีตัวจะโค้มครับอาจารย์
มีสี่โคมค่ะ
แม่นหมดเลยบ่
ค่ะ
สี่โค้มเลย
ค่ะ
โอ้ กล้วยขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจังหน่อยครับมันบ่ได้เหรียญน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า แม่นค่ะ
กล้วยบ่ได้เหรียญน้ำ
กินแต่เฟี้ยง
กินแต่เฟียง
ไม่หยา
ก็จะบ่อะไรกินหญ้า
จ้า
ตัวนี้130บวก
ประมาณนั้นน่ะ
ส่วนสูงเนาะ
จ้า
แต่ว่ากินแต่เฟียงคือว่าล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็เลยบ่นี่ลูกสี่ ลูกสามลูกสี่
ประมาณลูกสองลูกสามนี่แหละค่ะจ้า
ลูกสามนี่แหละเนาะ อันลูกมันตัวผู้ตัวเมียอาจารย์ ลูกตัวผู้พี่น้องนี่ครับนี่ กล้วยบ่ลงเหรียญน้ำแล้วก็กินแต่เฟียงคืออาจารย์มีแล้วว่าครับนี่
จ้า
ตัวผู้เนาะ
จ้า
แม่มันขึ้นมันทับหรือยังบุนี่
มันมีควายเถิกเพิ่นอยู่ในคุ้มฝูงไหมคะ
อ๋อก็เลยบ่งว่า
ค่ะ
มันทับบ่ทับแนวใดเนาะ
จ้า จ้า
ควบนี่ปล่อยจังไดอาจารย์นี่ลูกตัวผู้นี่
ตัวนี้เต้าหนึ่งค่ะ
โอ้ยสาวหนึ่งกล้วยสาวหนึ่งเนาะ แล้วตัวนี้น้อยเนี่ยลูกตัวใดซั่นอาจารย์ ตัวที่สองนี่เนาะ อันนี้ก็หัวแต่ได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง ลูกโอ้สะดือยังบ่ทันได้แห้งอยู่ หัวแต่ออกได้2 มื้อนี่เนาะ ลูกตัวผู้อาจารย์ เนาะ
จ้า
สะดือยังบ่แห้งนี่มัน3 มื้อเนี่ยนี่3 มื้อ ตัวนี้ก็สิสูงกว่าตัวนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ แต่ลูกก็สิหลายกว่ากันเนาะลูก4ลูก5 1 2 3 4 5ลูก
มันโชดมันจอยเนาะมันเลยนั่น
มันเลยบ่ปานใดเนาะควายเนาะ
จ้า
ตัวนี้สูง135บวกอยู่พี่น้องนี่ ลูก6ลูก7พุ่นแหละเนาะ ลูกตัวผู้หัวแต่ได้ออกได้จัก3 มื้อเนี่ยครับสะดือยังบ่แห้งอยู่พี่น้องเลยปล่อยตัวใดคมเนี่ยอาจารย์
15ค่ะ
โอ้ยเนาะ15เนาะ พี่น้องเลยควาย15ครับนี่ เอาตัวต่อไปบัดนี้คมต่อไปคมที่3บ่อาจารย์ คมที่3ลูกคนตัวใดครับนี่ ลูกตัวเมียบ่ครับ
ค่ะ
มีตัวเดียวนี่บ่ลูกเพิ่น
ค่ะ
โอ้คันมีก็อยู่ในท้อง
ค่ะ
หมายถึงว่าคอกเดียวกันเลยบ่ที่อาจารย์ได้มานี่
แม่นค่ะ คอกเดียวกัน30ตัวแล้วเดือน
ป้าตัวนี้ก็สิสูงประมาณ138 135บวก
ประมาณ จ้า
ลูก4ลูก5ขึ้นเนาะ
เออ
ปล่อยเท่าใดครับอาจารย์
23ค่ะ
โอ้23เนาะ
ก็ต้องเห็นแตะลูกมันตัวเดียว
ตั้งแต่ลูกมันก็
แม่นสิเป็นตัวสามอยู่ในท้องคิดว่าจ้า
เนาะ เนาะ เบิดเราบอกอาจารย์
ตัวนั้นค่ะ
โอ้อีกโคมที่สี่
ค่ะ
ได้ลูกคนตัวใดอาจารย์
นั่นค่ะตัวนั้น
โอ้ผู้ใดพี่น้องได้ไปทายพยานก่อนเด้อครับเด้อตัวนี้130อยู่
ตัวแม่
ลูกสี่ลูกห้าขึ้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าตัวนี้
ปล่อยตัวใดไอ้โคมนี่ อาจารย์
23ทอกันนะคะ
23ทอกันลูกตัวผู้โอ้ลูกตัวเมีย
จ้า ตัวแม่ค่ะ
โอ้ยบักลาตื่นแต่เช้าพวกนี้ ผู้ หนีแล้วพามาเที่ยวตลาดก่อนนี่ เข้ากับบ่ทันสวน มาเบอร์โทรศัพท์อาจารย์0 093 291
093-291-5086
5086เนาะ
ค่ะ
มันมาเด้ออาจารย์เด้อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แม่มันนี่แม่มันใหญ่เลยนี่
มาพอแหล่คนรอพี่น้องบ้านเนี่ย
นี่แม่ลูกนี่นะ
โอ้งามเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ยงามเลยเนาะนี่สิออกได้เดือนนี้เลย
ว่าแม่น มันท้องเลยได้นี่เนาะ
ท้องเลยนี่ท้องสิออกเดือนนี้
สูง 130เนาะเพิ่นมีลูกมานำบ่
มีนั่นน่ะลูกมันน่ะบักเทิงน่ะงามคัก
โอ้ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กำลังสิออกลูก
กำลังสิออกลูกนี่นะสนใจ
ของนายห้อยแหล่คนรอ ของพ่อแหล่คนรอ
นี่พอเลย เนี่ย
โอ้งามอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
สิขาย45ห้อง
ห้องไว้45เนาะ
แต่ว่าก็ลดอยู่
ซื้อ2ได้3 ลูกตัวผู้ส่งลูกดีเด้ตัวนี้เนาะ
ซื้อสองได้สามในท้องมี ลงลูกมันงาม
เนาะ
ครับนี่ลูกงามเอาไปเลี้ยงได้ควายท้องสะเพาะนั่นแม่ลูกนั่นกันนึงนั่น
ส่งลูกดี หมดแล้วแม่นบ่ของเจ้า โอ้ไปแม่นั่นปล่อยเท่าใดแม่นั่น
แม่นั่น30,000ห้อง
ห้องไว้30
มาคุยกัน
อันลูกตัวผู้หรือลูกตัวเมียบัดนี้
ลูกตัวเถอะ
โอ้ตัวเถิกแม่เพิ่นคือจะบ่ได้ทับดอกเนาะ
ว่าเอ้ยมันมีลูกแล้วสิออกลูกคือกันนี่น่ะ
โอ้ยลูกมันยังน้อยๆอยู่ตัวพี่น้องคนนี้นั่น
บ่มันเชิงมาอีหลี
บ่ลูกคนตัวน้อยๆพุ่นแม่นบ่
ตัวน้อยลูกตัวนี้ตัวใหญ่ลูกตัวนี้
โอ้ โอ้ตัวนั้นสิออกตัวนั้นสิออกแล้ว
แล้วก็แม่นางอีกนี่ ตัวนี้ก็สิออกคือกันแต่ว่า
อ๋อ
ลุ้นกันประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะเพิ่นว่าน่ะเจ้าของเพิ่นน่ะ
โอ้ย
ก็ไปเอามาทำไม11,500น่ะ
ไปเอา ตัวนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้แม่นางนี่ห้อง ไว้เช้านึงก็ลดให้อยู่
เช้าเดียว
เช้าเดียว
อ๋อมันได้สิแค่2 ปีนะปีกว่าเนาะมักเทิกล่ะ
ปีกว่า บักเทือกนั่น11,500
มัก
ก็ลดคือกัน
เอาเบอร์โทรศัพท์มา ครับ ครับ
064-663-9838
ครับผู้ใด
พ่อใหญ่แหล่เจ้าของตลาดนี่แหละติดต่อได้เลย
อยากเอางัวควายมากอะคันใดคันได้ขายเขาจะคิดเงิน
เนี่ยใครคือเงิน
คันบ่ได้ขายกับฟรี
ฟรี
โอเคครับพอแล้วครับมันมันครับ
บ่เป็นหยังอยากซื้ออยากขายติดต่อได้
ครับครับควายของในห้อยไก่เราพี่น้องโอ้งามเลยตัวนี้เนาะลูกตัวผู้
ครับ
เมียเพิ่นคือสิบ้านทับหรอกเนาะ
บัวครับ
จักลูกเหรอคือครับนี่
ครับสิบ่สองลูกหรอบ่
สองลูกสามลูกนี่เนาะคันใดเนาะ
ครับ
สูง135ได้เด้ผมว่านี่เนาะ
ครับประมาณ
งาม
ครับ
เนาะ เอาห้องไว้
27,000ครับ
27
ครับ แม่กับลูก
อ๋อ ไอ้เบอร์โทรศัพท์
0849547421
มันนะครับเด้อในห้อยไก่เนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับ
บ่เห็นกันโดนนอนะครับ
เนาะ ในห้อยไก่พี่น้อง12 13นี่แหล้วเนาะครับเนาะลูกตัวผู้ตัวเมียบุนี่
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
ครับ
เป็นไทยกลางบ่ฮึ
12,500 ครับหัวไทยกลาง
เอาเพื่อจะเด็กว่าน้ำเพิ่นกับนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่โอเคครับมันครับ
โทฟ้ากันไปกับ6,500
โอ้ตัวนั้นกระเมียน
6,500ครับ
โอ้
ถือกับไว้นะ
65 หน่อยเนาะ โอ้ครับถือคักน้องงัวเนาะ ครับครับครับ
ตอนนั้นกัน ที่ตลาดนี่เนี่ยไอคนเนี่ยขึ้นได้ ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปไอคนเนี่ย
ขึ้นง่ายๆไปขึ้นง่ายๆไปเร็ว
นี่เราจะได้กินเราบ่ใช่ไหม
โอ้ขึ้นง่ายๆหูจะคว่ำตัวแล้วเนาะ
ไปขึ้น เสียกยังไง ขึ้นแน่แน่ยาได้ยังนอนได้ไอคนเนี่ย
มีที่เอาว่าขึ้นรถเนาะเอาเสื่องมาผูกไว้ส่วนนึงพี่เนาะโอ้ มันจะเตะอดคนบาเนี่ย จระเข้ฟาดหาง
ถือว่าผูกไว้หาละยังเฝ้า